Macragge เป็นดาวประเภท Civilized World อยู่ใน segment Ultima ซึ่งเผ่ามนุษย์ได้มาตั้งอาณานิคมที่ดาวดวงนี้ตั้งแต่สมัยยุค Dark Age of Technology แล้วครับ โดยความพิเศษของดาว Macragge คือมันอยู่ในระบบดาว Ultramar และดาวใน Ultramar ทุกดวงก็ไม่ได้ขาดการติดต่อกันจากพายุ Warp Storm เหมือนดาวดวงอื่นๆครับ แคปซูลของ Primarch Roboute Guilliman ถูกค้นพบโดยขุนนางคนหนึ่งที่ชื่อว่า Konor Guilliman ว่ากันว่าจักรพรรดิมาเข้าฝันคอนอครับพอตื่นขึ้นมาเขาก็เลยตั้งทีมข้าราชบริพารให้เดินทางไปยังภูเขาที่ฝันเมื่อคืนและคอนอก็ได้รับอุปการะโรบูเต้ในฐานะบุตรบุญธรรมและมอบนามสกุล Guilliman ให้เขาสืบทอด เมื่อโรบูเต้ Guilliman อายุได้10 ปีเขาก็เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ปรัชญาและวิทยาศาสตร์เท่าที่มีในดาว Macragge จนทะลุปุโปร่งและที่สำคัญโรบูเต้ Guilliman ใช้แสงอัจฉริยะเป็นอย่างมากในเรื่องตำราพิชัยสงครามต่อมาคอนอพ่อเลี้ยงก็ได้สั่งให้โรบูเต้ Guilliman ไปปราบโจรบนภูเขาซึ่งโรบูเต้ Guilliman ก็ไปปราบสำเร็จครับแต่พอกลับมาก็พบว่าคอนอพ่อเลี้ยงถูกผู้นำอีกคนหนึ่งรัฐประหารคือคอนอเนี่ยเขาปกครองแบบเน้นรัฐสวัสดิการครับไม่ว่าจะเป็นการออกกฎหมายบังคับให้ขุนนางต้องมีที่พักและอาหารเป็นสวัสดิการให้ข้าราชบริพารรวมถึงการขยายพื้นที่เมืองหลวงเน้นให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์แบบสูงสุดซึ่งมันไปเหยียบตีนขุนนางกับข้าราชการที่หักหัวคิวลูกน้องเข้ากระเป๋าครับผลก็คือพวกข้าราชการขุนนางรวมหัวกันล้มคอนอโรบูเต้ Guilliman กลับมาในเมืองหลวงกำลังตีกันเป็นสงครามกลางเมืองแล้วนะครับพ่อเลี้ยงทำปากพะงาบพะงาบมึงฟังกูนะโรบูเต้ประคองร่างพันผือโผพันผือแล้วคอนอก็บอกชื่อคนที่เป็นตัวการให้โรบูเต้ฟังก่อนจะสิ้นใจและโรบูเต้ Guilliman ก็ได้นำกองทัพไปจัดการพวกกบฏรัฐประหารจนชนะและได้รับตำแหน่งผู้นำดวงดาวในที่สุด และ 5 ปีต่อมาจักรพรรดิก็ทำ Great Crusade จนมาถึงเวิร์ง Ultramar และที่ดาวเอสเพนโดจักรพรรดิได้ยินคนคุยกันถึงลูกเลี้ยงของ Konor Guilliman ผู้นำคนเก่าของดาว Macragge เป็นมหาบุรุษอย่างงู้นอย่างนี้จักรพรรดิตระหนักได้ทันทีครับว่านี่มัน Primarch ของกูนี่หว่าและจักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติ Emperor of Mankind หัวออกแสงก็มาที่ดาว Macragge และได้มอบตำแหน่ง Primarch ลำดับที่ 8 และ Space Marine Legion ที่ 13 ให้เขาปกครองและในคลิปนี้คนรักแมวจะมาเล่าถึง Primarch Roboute Guilliman รักหมดใจยัยร่างทรงแห่งจักรวาล Warhammer 40K ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับกด pause เพื่อสแกนหรือโอนตรงเพื่อสนับสนุนไม่ทันยังไงใต้ description มีขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ Space Marine Legion ที่ 13 หรือ Ultramarine เป็น Space Marine ที่ถูกสร้างขึ้นหลังสงครามรวมชาติที่เทอร่าจบไปแล้วซึ่งการคัดเลือกคนมาเกณฑ์เข้า Space Marine Legion นี้จะเป็นผู้ที่ถูกเลือกมาจากหลายๆดินแดนในเทอร่าซึ่งแรกๆมาก็ไม่ค่อยถูกกันครับเนื่องจากความแตกต่างด้านวัฒนธรรมแต่ตอนหลังก็สามัคคีกันได้จุดเด่นของยีน seed Roboute Guilliman ที่นำมาใช้ดัดแปลง Space Marine Legion ที่ 13 คืออัตราการกลายพันธุ์นี่แทบจะเป็นศูนย์แถมยังส่งผลให้ผู้ที่รับการดัดแปลงปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่ไม่เคยเห็นได้เป็นอย่างดี หลังจากที่ Roboute Guilliman เข้ามารับหน้าที่ Primarch เขาก็ได้พา Ultramarine ออกตระเวน Great Crusade ในนามของจักรวรรดิมนุษย์ Imperium of Man ซึ่งสไตล์ของเขาคือถ้ายึดดาวดวงไหนได้เขาจะอยู่ที่นั่นและพัฒนาดาวดวงนั้นจนมั่นคงไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันสร้างงานสร้างคนพัฒนาเศรษฐกิจรวมถึงดูแลเส้นทางการค้าระหว่างดวงดาวสร้างรัฐบาลที่มีเสถียรภาพก่อนจะจากไปซึ่งก่อนจะออกมาจาก Macragge Roboute Guilliman ก็ทำแบบนี้กับดาวบ้านเกิดเหมือนกันส่งผลให้ทั้งระบบ Ultramar มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากและอัตราการเข้ารับดัดแปลงเป็น Space Marine ก็มากขึ้นตามว่ากันว่าปีที่ 833 ในสหัสวรรษที่ 30 มี Ultramarine ที่พร้อมปฏิบัติการถึง 33,000 ตนและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี ต่อมาในช่วงสงคราม Horus Heresy ปีที่ 7 ในสหัสวรรษที่ 31 Primarch Roboute Guilliman ก็เริ่มเอาระบบ chapter มาใช้ใน Legion ตัวเอง ตอนนั้นมี Ultramarine ทั้งหมดประมาณ 250,000 ตน และได้แบ่งเป็น chapter ละพันได้ประมาณ 25 chapter ช่วงปีนั้น Roboute Guilliman ยังไม่รู้ครับว่าฮอรัสทรยศไปแล้วฮอรัสโทรหา Roboute Guilliman บอกว่ามีงานนะน้องใจ และบอกให้ Roboute Guilliman ไปจัดการฝูง Ork ที่เวิร์งวอลิเดียนใน segment Ultima เป็นดาวดวงหนึ่งที่ชื่อว่าดาวคาว โดยให้ทำภารกิจคู่กันกับ Word Bearers Space Marine Legion ของ Primarch โลกาแต่พอกองยานของ Word Bearer ไปถึงแม่งก็ยิงปืนใหญ่ใส่ Ultramarine เลยครับ Roboute Guilliman ถึงกับอุทานไอ้เจ้าไซมึงทำพันนี่ก่อนจะสั่งซอบยานฉุกเฉินและถ่วงเวลารอกำลังเสริม คือโลกาแค้น Roboute Guilliman และ Ultramarine ตั้งแต่ตอนที่จักรพรรดิสั่งถล่มดาวคูเมื่อก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับ ดาวคูก็คือไอ้ดาวศาสนาที่เกมไปในตอนโลกานั่นแหละ และพวก Word Bearers Space Marine ก็ร่ายเวทมนต์เปิด Warp Storm ไม่ให้กำลังเสริมเข้ามา ดาวคาวก็ชิบหายจากพายุ Warp ว่ากันว่าในศึกครั้งนี้ Ultramarine ตายห่านไปกว่า 119,000 ตนและบาดเจ็บทุกพลภาพพิการไปอีก 28,300 ตน ส่วน Word Bearer ก็เสียหายหนักเหมือนกัน โรบูเต้กาลิมานใส่เดี่ยวกับกอเฟรอนพ่อเลี้ยงของลอก้า โดยกอเฟรอนเนี่ยต้องการจะเอาดาบเล่มเดียวกันกับที่แทงฮอรัสมาแทงโรบูเต้กาลิมานเพื่อให้กาลิมานเข้า Chaos ซึ่งก็สำเร็จครับโรบูเต้กาลิมานถูกแทงแต่ด้วยจิตใจที่แข็งแกร่งเขาจึงไม่เป็นอะไรและโรบูเต้กาลิมานก็จับหน้าอกของกอเฟรอนฉีกออกแต่กอเฟรอนไม่ตายและหนีขึ้นยานไปได้กลายเป็นฉากไล่ล่ากันทางอวกาศฝั่ง Word Bearer ก็ร่ายเวทพยายามจะทำให้ดวงอาทิตย์ทั้งระบบเวอริเดียนแตกอันนี้คือแผนของเอลิบัสนะครับ เอลิบัสต้องการจะสังเวยระบบดาวเวิร์งวอริเดียนเป็นเครื่องบรรณาการให้แก่เทพเคออส แล้ว Ultramarines ก็มาขัดขวางสุดท้ายดวงอาทิตย์ไม่แตกครับ แต่ก็แผ่รังสีออกมาทำให้พื้นดาวทุกดวงในเวิร์กนี้ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ แต่เรื่องยังไม่จบเท่านี้ครับ แม่งลงไปยิงกันใต้ดินต่อ ซึ่งเป้าหมายหลักของโลกาก็คือ set zero Ultramarines ไม่ให้เป็นเสี้ยนหนามในสงครามกบฏฮอรัสแถมได้แก้แค้นไปในตัวด้วย และแล้ว Primarch Angron แห่ง World Eater Chaos Space Marine ก็มาสมทบ Word Bearer กับ World Eater Space Marine ก็เริ่มออกอาละวาดทำลายดวงดาวในเวิร์ก Ultramar ทีเดียวพร้อมกันถึง 500 ดวง ซึ่งแผนของลอก้าคือเขาจะทำการสวดมนต์เรียกโคตรพายุ warp ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Rune Storm มาคลุมเวิร์ก Ultramar ไม่ให้สามารถเข้าออกได้ ซึ่งเพื่อการนั้นเขาจึงใช้ความบ้าคลั่งของ Angron เป็นประโยชน์สอง Primarch ผู้ทรยศจึงเดินทางไปที่ดาวนูซิเลียบ้านเกิดของ Primarch Angron แต่พอมาถึงก็พบว่า Primarch Roboute Guilliman เอากองยาน Ultramarines ตามมากระทืบ เกิดเป็นสงครามยิงกันบนฟ้าลามมายังพื้นดินของดาวนูซีเรีย Primarch Angron กระทืบ Roboute Guilliman จนน็อก แต่เคราะห์ยังดีที่ Ultramarines มาลากตัวออกไป ก่อนโรโบเต้จะตายห่านจากส้นตีน Angron และพายุ Rune Storm ของลอก้าก็ส่งผล ทั้งเวิร์ก Ultramar ถูกปิดกั้นแบบสมบูรณ์เข้าออกไม่ได้ ติดต่อใครก็ไม่ได้ แต่ก่อนที่เวิร์ก Ultramar จะถูกปิด Primarch Lion El'Jonson ก็ไล่ตามคอนราดเคิร์ตมายัง Ultramar Primarch แซงคิวเนียสก็เดินทางมาที่นี่เหมือนกัน แถม Primarch วอลแคนก็นอนพังงาบพังงาบอยู่ในโรงพยาบาล รวมเป็น 4 Primarch ภักดี 1 Primarch ทรยศ ที่จับพลัดจับผลูถูกขังอยู่ที่นี่ด้วยฝีมือลอก้า Primarch Roboute Guilliman เลยก่อตั้งรัฐซ้อนรัฐปกครองตัวเองขึ้นมาในเวิร์ก Ultramar ขืนรอคำสั่งจากส่วนกลางอย่างเดียวมีหวังทั้งเวิร์ก Ultramar ตายหมู่แน่นอน เพราะตอนนี้ติดต่อใครไม่ได้แล้วโรบูเต้กาลิมานบอกไลออนให้มึงเป็นนายหัวมึงเอาไม้ไลออนบอกกูไม่เอาไอสัตว์อย่ามาอุ่นอัวกูหุนหวย ต่อมา Primarch วอลแคนก็หนีออกจากโรงพยาบาลไปตีกับคอนราดเคิร์ตและสุดท้ายไลออนก็จับตัวคอนราดเคิร์ตสำเร็จ และตำแหน่งผู้นำรัฐซ้อนรัฐที่ไลออนไม่เอาก็ตกเป็นของแซงคิวเนียสคอนราดเคิร์ตบอกแซงคิวเนียสต่อไปในสงครามปิดฉากมึงจะถูกฮอรัสทุบเป็นกระท้อนตายห่านแน่นอนฟันธงโรโบเต้ถามจะแก้ไขยังไง แต่คอนราดเคิร์ตไม่ตอบครับ ต่อมา Lion El'Jonson กับ Roboute Guilliman ก็แพ็คคู่กันไปที่ดาวดาวินเพื่อปิดพายุ Ruinstorm และทั้งคู่ก็โค่นไซคัสเซอร์เครื่องจักรปีศาจของฝั่ง Chaos จนสำเร็จโรบูเต้สั่งอพยพคนออกจากดาวดาวินก่อนจะยิงโคตรตอร์ปิโดใส่จนดาวดาวินแตกหลังจากพายุ Ruinstorm สงบลง Roboute Guilliman ก็บิดยานจนหมดปลอกมุ่งหน้าไปที่เทอร่าทันทีแต่เมื่อมาถึงก็พบว่าสงครามได้จบไปแล้ว Primarch แซงกิวเนียสก็ตายพระราชวังอิมพีเรียลของโลโกดอนก็ชิบหายซ้ำร้ายจักรพรรดิก็นั่งพงาบพงาบอยู่บนบัลลังก์ทองและด้วยความที่ณตอนนี้ Ultramarines คือกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุด Roboute Guilliman จึงเข้าควบคุมรัฐบาลและเขียน Codex ขึ้นมาใหม่ยกเลิกระบบ Legion Space Marine ทหารเลวกองรวมกันเป็นแสนเป็นหมื่นไม่มีอีกแล้วเพื่อป้องกันการทรยศ Roboute Guilliman บังคับให้ทหารทุกเหล่าทัพไม่เว้นแม้แต่ Space Marine ให้รวมกลุ่มได้แค่ไม่เกิน 1,000 ด้วยระบบ chapter แบบเดียวกันกับ Ultramarines กะว่าถ้ากลุ่มไหนทรยศก็ให้ทรยศได้แค่ครั้งละพันจะได้จัดการง่ายและการกวาดล้างผู้ทรยศที่เหลืออยู่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ปีที่ 121 ในสหัสวรรษที่ 31 ที่ดาวเทสลา Primarch Roboute Guilliman ได้ปะทะกับ Daemon Primarch ฟูกริมและถูกอีเจปาดคอใครเห็นก็ว่าตายแต่ Roboute Guilliman ไม่ตายครับเนื่องจาก Ultramarines เอา Roboute Guilliman ที่กำลังพงาบพงาบใส่เครื่อง stasis หยุดเวลาและย้ายโรบูเต้ไปนอนอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในดาว Macragge และ 10,000 ปีต่อมาประมาณสหัสวรรษที่ 41 หัวหน้าอาบาดอนแห่ง Black Legion Chaos Space Marine ก็ได้ยกพวกมาตีจักรวรรดิมนุษย์อีกครั้งเป็นสงคราม Black Crusade ครั้งที่ 13 และ yvraine ร่างทรงเทพอินิเอตแห่งเผ่าเอลดา clan อินาลิเอลคนเล่นของนางเอกของเราก็ได้เดินทางมาที่ Macragge ผ่าน Webway yvraine ได้ร่วมมือกับนักบวชจากศาสนาพระเจ้าหัวออกแสงและอาร์คมากอสโดมินัส Belisarius Cawl ทำการรักษา Roboute Guilliman ที่ถูกแช่แข็งอยู่ใน stasis เพื่อให้ออกมาต่อสู้กับอาบาดอน yvraine มาถึงก็บอกมังกี้ชักปลั๊ก stasis ออกเลยหัวหน้าเขากล้าถึงกับตบโต๊ะชักออกก็ตายแล้วล้าวรักษาไอ้ไรทำพันนี yvraine สวนก็ตายไงมังกี้ให้พ่อมึงตายไปทีนึงแล้วเทพของกูจะคืนชีพให้และด้วยวิธีของ yvraine Primarch Roboute Guilliman ก็ฟื้นจริงๆครับพอ Primarch Roboute Guilliman ฟื้นก็ทำการกวาดล้าง Black Legion Chaos Space Marine ของหัวหน้าเอสเกลอาบาดอนจนแตกกระเจิงกลับ warp ไป yvraine บอกลา Roboute Guilliman กาลิมานส่งยิ้มแล้วบอกโชคดีแต่อารมณ์ดีได้ไม่นานครับเมื่อ Roboute Guilliman เห็นจักรวรรดิมนุษย์ที่เละเทะจากเมื่อก่อนที่ปกครองโดยจักรพรรดิพูดอะไรก็เท่ทุกคำบัดนี้รัฐบาลมนุษย์แม่งเดินไปข้างหน้าเหมือนคนตาบอดพวกชนชั้นนำผู้กุมอำนาจชี้นำจักรวรรดิผ่านความไม่รู้และความกลัวเป็นที่ตั้ง Primarch Roboute Guilliman จึงเดินทางกลับเทอร่า แต่ระหว่างทางก่อนจะถึงเทอร่าดวงจันทร์มันกบฏครับ เป็นดวงจันทร์ของโลกเรานี่แหละครับ และ Primarch Roboute Guilliman ก็ได้เจอกับ Thousand Sons Chaos Space Marine นำโดยไอ้บอดทะลุวัง Daemon Prince Primarch Magnus the Red แล้วสอง Primarch ก็สู้กัน จนกระทั่งกำลังเสริมของฝั่งจักรวรรดิมาถึง Roboute Guilliman แทงแมกนัสจนกลับ warp ไป พอมาถึงเทอร่า Primarch Roboute Guilliman ก็เรียกขุนนาง High Lord of Terra มาคุย และบอกว่ากูจะปฏิรูป Imperial of Man ใหม่ และประกาศว่าไอ้ตำแหน่ง Lord of the Imperial ตำแหน่งนี้กูจะเป็นเอง Lord of the Imperial คือผู้นำฝ่ายทหารสามารถสั่งได้ทุกเหล่าทัพครับ รวมถึงตำแหน่ง Imperial Regent Roboute Guilliman ก็จะควบเลย Imperial Regent คือสามารถสั่งการพลเรือนได้ครับ ซึ่งก็เท่ากับว่าตอนนี้ Primarch Roboute Guilliman มีอำนาจเต็มใบในมือทั้งหมด สั่งการได้ทั้งทหารและพลเรือน และเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง Roboute Guilliman ก็ประกาศสงครามครูเสดอินโดมิทัสต่อ Indomitus Crusade ก็คล้ายๆกับ Great Crusade ของจักรพรรดินั่นแหละครับ สมัย Great Crusade นี่คือเกิด Warp Storm ช่วงสหัสวรรษที่ 20 25 ใช่ไหมครับ แล้วดาวอาณานิคมก็ถูกตัดขาดเทอร่าก็สู้กันเอง จักรพรรดิก็รวมเทอร่าให้เป็นหนึ่งก่อนจะรวบรวมดาวอาณานิคมที่ขาดหาย คือไอ้ Warp Storm เนี่ยมันเกิดขึ้นอีกตอนสหัสวรรษที่ 41 ครับ รอบนี้จักรวาลแบ่งออกเป็น2ฝั่งชัดเจน และดาวอาณานิคมที่เคยทวงคืนมันก็ขาดการติดต่ออีกรอบ ซึ่ง Indomitus Crusade ก็คือสงคราม รวบรวมดาวอาณานิคมมนุษย์ครั้งที่ 2 ที่ฝ่ายตรงข้ามคือฝั่ง Chaos นั่นเองครับ ตอนนี้นี่แหละครับ ที่ Roboute Guilliman เปิดตัว Primaris Space Marine รุ่นใหม่ ที่ Roboute Guilliman ได้ฝากอาร์ตมากอส Belisarius Cawl ให้วิจัยตั้งแต่ก่อนโดนขุนศึกพันเจปาดคอตั้งแต่หมื่นปีก่อน แต่สงครามอินโดมิทัสยังไม่ทันได้เริ่ม Daemon Primarch Mortarion ก็กลับมาก่อเรื่อง ปล่อยโรคระบาดในเวิร์ก Ultramar เกิดเป็นสงคราม Plague War ขึ้น Mortarion โดนนักบวชสาวหัวออกแสงไล่ไปทีหนึ่งก่อนจะกลับมาพร้อมโรคใหม่ที่ชื่อว่า God Blight แต่สุดท้ายจักรพรรดิก็เข้ามาเสือก Roboute Guilliman ที่ทรงร่างพระเจ้าหัวออกแสงก็ฟาดดาบปล่อยพลัง ไฟไหม้ลามไปจนถึงสวนแห่งเนอร์เกิลและหลังจากจบสงคราม Plague War สงคราม Indomitus Crusade ก็ได้เริ่มต้นขึ้น และปัจจุบันในเกม สหัสวรรษที่ 42 สงครามอินโดมิทัสก็ยังไม่จบจนปัจจุบันนี้ครับ